สาธุขอให้วันนี้สายด่วนแตก3ตัวตรงสาธุสาธุสาธุ ปุตตากาโมละเพปุตตังธนากาโมละเทเพทานังอธิกายเยกายอายาเทวานังปิยตังตุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตทเวสุวรรณโนนโมพุทธายะ ทเวสุวรรณโนจตุมหาราชาชิกายัคขพันตาพัทภูริโตเวสสปุสสะอรหังพุทโธ ทเวสุวรรณโนนโมพุทธายะ ขอคนละ1แชร์ค่ะแม่กด1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน อิติปิโส ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์จ้า กด1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนค่ะ มา กด1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนมาค่ะกด1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนมาค่ะ ขอ1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนจ้า
ครับ ที่คอไปบอลในหลัง
ค่ะ วางได้เลยค่ะ ขอคนละ1แชร์ค่ะแล้วพิมพ์ว่าสายด่วนนะคะขอให้แตก3ตัววันนี้สาธุ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สาธุวันนี้ใครกดไลค์ใครกดแชร์ใครแชร์ไลฟ์สดสายด่วนให้เจนุกวันนี้ขอให้วันนี้ลูกเพจเจนุกทุกคนคนที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูก3ตัวตรงสายด่วนสาธุสาธุสาธุ1แชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นนะแม่นะขอคนละ1แชร์ให้หนูหน่อยนะคะแม่แม่นะ คนละ1แชร์พอค่ะนะคะครบ 2,000 แชร์เจนุกให้แคปเลยนะคะถึงค่ะคนละ1แชร์คนดู 4,500 คน 2,000 แชร์ยังไงถึงแน่นอนแม่ อ่ะขอ 1,900 แชร์ก็ได้มา ได้ไหม หนูรู้ว่าได้แม่น่ารักกับหนูเสมอนะคะ ตอนนี้ 1,400 แชร์แล้วอีกนิดนึงใกล้จะถึงแล้วแม่ 1,000 อุ้ยแค่แป๊บเดียวเองแม่จ๋าใคร นะคะ พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรอเลยค่ะ มาแม่ ขอแบบคำว่า อ่ะหนูขอคำว่ารวยรวยกันรัวๆได้ปะ อ่ะ หนูขอคนละคำว่ารวย วันนี้ใครอยากรวยพิมพ์รวยใครอยากเฮงพิมพ์เฮงขอแบบ รัวๆเลยแม่มา หัวใจรัวๆเลยค่ะขอคำว่ารวยรวยรัวๆเลยค่ะแม่มา มา มา ขอคำว่ารวยรวยรัวๆเลยค่ะแม่สายด่วนวันนี้หนูมีแต่เลข3ตัวนะคะหนูไม่มีเลข2ตัว นะคะ สายด่วนวันนี้ที่หนูให้มีแต่เลข3ตัว มีแต่เลข3ตัวไม่มีเลข2ตัวเลยค่ะ2ตัวหนูไม่ค่อยเน้นค่ะวันนี้หนูอยากหนูชอบ3ตัว อ่ะ อุ้ย ก็คนมันชอบ3ตัวเนาะ ก็ให้ทำไงก็ฉันแบบฉันอยากมีโชคกับ3ตัว งวดนี้เจ๊ให้3ตัวเยอะมากแต่ว่า2ตัวไม่ค่อยเยอะ งวดนี้เจ๊บอกเลยว่าเน้น3ตัวเป็นหลักวัดดวงเอาค่ะ3ตัววัดดวงแม่ ถ้ามาคือมาไม่มาคือไม่เป็นไรเลยค่ะ มา สวัสดีค่ะ 5,300 คนนะคะ เจ๊นุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เจ๊นุ๊กสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะจ๊ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยนะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยมานะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยมาเลยนะคะ โอเค มา อันนี้นะคะเป็นใบแรกที่เจ๊นุ๊กได้ให้ไปตั้งนานแล้วนะคะ ใบแรกที่เจ๊นุ๊กได้ให้ไปตั้งนานแล้ว โอเคค่ะแล้วอันนี้ก็คือเลขฝัน เจ๊นุ๊กจะมี3ตัวเป็นหลักเห็นไหม นะคะเลขฝันจะคล้ายกับเลขอันนี้ นะคะเลขฝันเห็นไหมใบแนวทางหลักก็809เลขฝัน309นะคะฝัน309มีคนแก่ยื่นแบงค์มาให้แล้วเลขท้าย3ตัวเป็น309นะคะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันอ่ะโอเคนะคะเจ๊นุ๊กได้ปล่อยไปนานแล้วนะคะ โอเค มา ส่วนสายด่วนนะคะ ส่วนสายด่วนนี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่ง ชิบหายละ หนูลืมลงสายด่วน แคปใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวยนะ อ่ะ พิมพ์คำว่าสาธุรวยนะแม่นะถ้าใครแคปแล้วนะคะ สายด่วน แป๊บหนึ่งนะ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเจ๊นุ๊กมีแต่เลข3ตัวเป็นหลักนะเจ๊นุ๊กงวดนี้นะคะไม่ค่อยมีเลข2ตัวนะคะก็จะมี3ตัวใครชอบ3ตัวก็ตามได้เลยค่ะ นะคะเลขตัวนี้ก็จะซ้ำกับเลขฝันนะคะอ่ะโอเคนะคะ โอเคนะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเลข2ตัวมีแค่นี้นะคะนอกนั้นจะเป็น3ตัว นะคะใครชอบเลขฝันตัดเล่นก็ได้แล้วแต่นะคะแม่แม่หนูเน้นเลข3ตัวเป็นหลักเพราะหนูรู้แม่แม่อยากถูก3ตัวนะคะโอเคนะแม่นะ โอเคค่ะ เจ๊นุ๊กขอให้แม่ๆที่ดูไลฟ์สดเจ๊นุ๊กทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนปลดหนี้ปลดสิน มีสตินะคะแม่ หนูให้เป็นแค่แนวทางหนูไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะแม่นะหนูต้องบอกก่อนนะเจ๊นุ๊กไม่ใช่เทวดาเจ๊นุ๊กไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรหนูต้องบอกก่อนนะคะเจ๊นุ๊กไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไร นะคะขอให้แม่ๆทุกคนมีสติ นะคะ นะหนูไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะแม่นะ ขอให้วันนี้ ปังๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนค่ะ